รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความช่วยเหลือและให้ข้อมูลเกี่ยวกับเกม Azur Lane ถ้าหากใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถเข้ามาสอบถามได้ใน Discord นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการถามตอบของผมอีกครั้งนะครับ ทีนี้ patch เกมเมื่อวานนะถ้าใครนั่งดูไลฟ์อ่ะผู้การญี่ปุ่นน่าจะอิ่มกันแล้วมั้ง ส่วนผมก็ผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่เว้ย ที่ผมตื่นเต้นน่าจะเป็นไอ้น้องหัวขาวที่อยู่ในปกเนี่ย ชื่อมิยุกิอ่ะ เพราะว่ามุซาชิอ่ะคือมุซาชิรู้อยู่แล้วไงว่ามันจะต้องมา เพราะว่าคนส่วนใหญ่มันแทงมุซาชิกันไปแล้ว 90% น่ะ ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ผมรอดูในไลฟ์เมื่อวานมันคือแผ่นรองเมาส์เว้ย ซึ่งตอนแรกมันก็ไม่มาสักทีว่าผมรอตั้งนานน่ะ จนมีคนคอสเพย์เป็นชองบาทกับริชลิวอะออกมาเว้ยเขาเข็นรถเข็นมา ตอนแรกผมก็สงสัยว่าเขาเข็นอะไรใส่รถเข็นวะ พอผมมองเห็นก้อนดำๆใหญ่ๆบนรถเข็นนะผมขำลั่นบ้านเลย เมื่อวานนะครับ ใครไม่ได้ดู moment ตอนขายแผ่นรองเมาส์นะครับ ไปย้อนดูนะนี่ผมแนะนำนะ โคตรฮา เดี๋ยววันนี้เราเข้ารายการถามตอบของเราเลยแล้วกันเนาะ วันนี้มีคำถาม2คำถามเองครับ คำถามแรกนะครับ Unicorn กับ Perseus มีวิธีการเลือกใช้งานต่างกันยังไงเหรอครับ กรณีที่ใส่ไปแค่ลำเดียว ก็ถ้าเป็นผมนะผมจะเลือกตามความยาวเกม ก็เดี๋ยวอธิบายก่อนว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แล้วกัน อันนี้เริ่มจากข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะฮะ Perseus จะมีเครื่องบินทั้งหมด 6 ลำ fighter 3 torpedo bomber 3 Unicorn จะมีเครื่องบินทั้งหมด 7 ลำ fighter 4 torpedo bomber 3 Perseus เริ่มมาจะมี2 preload airstrike Unicorn จะมี preload airstrike เดียว ต่อมานะครับ Perseus จะโหลด airstrike ช้ากว่า CVL ปกติประมาณ 2 เท่า ก็คือ 1.9 เท่าอ่ะ ทีนี้ Unicorn อ่ะมาโหลด airstrike ใช้เวลาปกติ ในการปล่อย airstrike นะครับ Perseus จะ heal ให้กองหน้า 7% กองหลัง 3.5% ส่วน Unicorn จะ heal ให้แค่กองหน้า 8% และ Perseus นะครับจะ heal ให้เรือทุกลำในกอง 1% นะครับทุกๆ 20 วิแต่ว่า Unicorn ตอนเข้าด่านจะ heal ให้กองหลัง 5% และ heal ให้เรือที่เลือดน้อยที่สุดอีก 3% ก็คือตอนที่เพิ่งเริ่มเลยอะ Perseus จะปล่อยเครื่องบินไปก่อน 12 ลำนะครับ heal กองหน้า 14% และกองหลัง 7% Unicorn จะปล่อยเครื่องบิน 7 ลำ heal กองหน้า 8% และกองหลัง 5% คือถ้าเราดูตรงส่วนเนี่ยตรงส่วนที่เริ่มต้นอะ Perseus มันจะดีกว่า แต่ทีนี้พอถึงวินาทีที่ 20อะ Perseus อะจะ heal กองหน้า 15% heal กองหลัง 8% แต่ว่า Unicorn อะจะปล่อยเครื่องบินไปแล้วทั้งหมด 14 ลำ heal กองหน้าไป 16% และกองหลัง 5% อันนี้ heal กองหน้าเยอะกว่า Perseus แล้วนะ และปล่อยเครื่องบินไปเยอะกว่าด้วย 2 ลำ ทีนี้เราดูที่วินาทีที่ 40 Perseus จะปล่อยเครื่องบินรวมทั้งหมด 18 ลำ heal กองหน้าไป 23% heal กองหลังไป 12.5% ส่วน Unicorn อะจะปล่อยเครื่องบินไปแล้วทั้งหมด 21 ลำ heal กองหน้าไป 24% และกองหลัง 5% ซึ่งจำนวนเครื่องบินอะมันปล่อยไปเยอะกว่า Perseus แล้ว 3 ลำ รวมทั้งการ heal กองหน้ามันก็เยอะกว่า แต่ว่า Unicorn มันจะไม่มีการ heal กองหลังเพิ่มมา คือถ้าดูจากเมื่อกี้มันยังไม่ค่อยมีความแตกต่างกันเท่าไหร่ใช่ป่ะทีนี้เรามาลองดูครึ่งหลังบ้าง ถ้าในกรณีที่การต่อสู้มันเลย 40 วินาทีขึ้นไปนะ Perseus นะครับตอนครบ 1 นาทีนะจะฮิวกองหน้าไป 24% กองหลัง 13.5% ส่วน Unicorn นะครับจะปล่อยเครื่องบินไปแล้ว28 ลำ แล้วก็ฮิวกองหน้า 32% ฮิวกองหลัง 5% เสร็จปุ๊บพอถึงวินาทีที่ 80 Perseus เพิ่งจะปล่อยเครื่องบินได้แค่ 24 ลำนะครับ ฮิวกองหน้าไป 32% กองหลัง 18% แต่ว่า Unicorn นั้นปล่อยเครื่องบินรวมไปแล้วทั้งหมด 35 ลำนะครับ ฮิวกองหน้าไป 40% กองหลัง 5% นะ แล้วถ้าพอยิ่งถึงถ่วงเวลาจนถึงวินาทีที่ 100 อีกอะ Perseus ยังไม่ได้ปล่อยเครื่องบินอีกชุดเลย Unicorn ปล่อยเครื่องบินรวมไปแล้ว 42 ลำ ก็คือตัว Perseus อะจะเก่งมากในเวลาสั้นๆแต่ว่าทันทีที่ถูกยื้อแล้วยิ่งนานกว่า 40 วินาทีนะครับ Perseus มันจะกลายเป็นตัวถ่วงของทีมทันที ก็กลับมาที่คำถามอีกครั้งนะครับ คำตอบของผมก็คือถ้าหากว่าผมสามารถจบด่านนั้นได้ไวกว่า 20 วิอ่ะผมจะหยิบ Perseus นะครับ คือผมอ่ะจะใช้เครื่องบินทั้งหมด 12 ลำของ Perseus อ่ะทำให้ด่านมันจบภายใน 20 วิเว้ย ทีนี้ถ้าสมมติว่าด่านนั้นอ่ะมันไม่สามารถจบไวกว่า 20 วิได้และยิ่งมันยื้อนานกว่า 40 วิอ่ะให้หยิบ Unicorn ไปเลยเพราะว่า Unicorn น่ะจะเก่งเกมระยะยาวมากกว่า Perseus ที่โหลด air strike ช้า ก็หวังว่าจะเคลียร์นะครับสำหรับคำถามนี้นะเพราะว่าผมก็อธิบายจุดเด่นไปหมดแล้วแหละ เดี๋ยวดูคำถามต่อไปดีกว่านะครับ คำถามต่อมานะครับ ชาติไหนน่าเล่นสุดและชาติไหนเล่นยากสุดเพราะอะไรถึงยาก ก็ส่วนตัวคนถามนะครับเขาบอกว่าเขามองว่าไอรอนบัตมันเล่นยากใช่ไหมพลาดแล้วพลาดเลย ถ้า skill ไม่เทพจริงก็ไม่เด่นเลยเหลืออีเวนต์เยอะ ก็ มันก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ส่วนตัวผมมองว่าไอรอนบัตน่ะไม่ใช่ชาติที่ยากสุด ก็เดี๋ยวเอาชาติที่น่าเล่นที่สุดก่อนนะครับชาติที่น่าเล่นที่สุดก็คือญี่ปุ่นนะครับอันนี้คุณชินเขาก็เห็นตรงกับผมนะเพราะว่ามันเป็นทีมที่แบบมันโอเคอะทีมมันลงตัวมากแล้วก็ประสิทธิภาพมันดี คือสิ่งที่ยากที่สุดของญี่ปุ่นมันมีแค่สิ่งเดียวเว้ยคือคุณต้องมีตัว core ก็คือนางาโตะเว้ย ถ้าหากว่าคุณมีนางาโตะแล้วเรือที่เหลือมันมีให้ช้อปปิ้งเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ทีนี้ทีมชาติที่ยากที่สุดนะครับทีมชาติที่ยากที่สุดน่ะคือจีนเว้ย จีนน่ะมันมีกองหลังแค่3ลำเว้ยปัจจุบันน่ะ คือมันเป็นเรือ missile 2ลำไงและไอเรือ missile 2ลำเนี่ยเขาบอกว่าอยู่กองหน้ามันจะเก่งมากแล้วทีเนี้ยพอคุณเอามันไปเล่นกองหลังอ่ะกองหน้ามันก็จะเหลือแต่ตัวที่มันเป็นอีอย่างว่า อย่างมากก็คือไอเรือใหม่อ่ะ เรือวิจัยของ PR5 น่ะลำนั้นนะค่อนข้างเก่งนะแต่ว่าทีนี้ถ้าตัดลำนั้นออกไปอ่ะ <laughs> อีก2ตัว ที่ว่างอีก2ตัวจะหยิบตัวอะไรมามันมีแต่ตัวอีอย่างวะทั้งนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ว่าทำไปเล่นไปนะถึงผมจะพูดจากปากผมเองว่ามันมีแต่ตัวอีอย่างวะนะแต่ว่ามันมีคนที่ใช้ทีมชาติจีนอ่ะผ่านบอส 14-4 ได้แล้วนะเว้ยอย่าไปดูถูกนะ คือผมเคยดูคลิปคลิปหนึ่งเขาใช้ทีมชาติจีนผ่าน 14-4 แต่เสียดายผมหาคลิปนั้นไม่เจอแล้วไม่งั้นจะแปะให้ดูอยู่ คือผมจะลองจัดกองเรือแต่ละ faction ให้ดูนะ เดี๋ยวเอาทีละอย่างกันเอาอันที่ยากที่สุดก่อนเลย อันที่ยากที่สุดนะครับ ผมบอกว่าทีมที่ยากที่สุดคือจีนใช่ไหมเดี๋ยวผมลองจัดให้ดู อ่ะ อันนี้คือจีนเว้ย จีนอะกองหลังมันเล่นได้เซตเดียวเว้ย แล้วถ้าสมมติว่าคุณเล่นกองหลังเซตเนี้ย คุณจะเสียกองหน้าที่ดีที่สุดอย่าง2ตัวนี้ไปด้วย ทีนี้สมมติว่าเป็นกองหน้าแล้ว เนี่ย คุณเห็นไหมกองหน้ามันจะมีแบบ อิงหลุยกับ เจ้า โหหรืออะไรสักอย่างน่ะ คู่กัน คู่หนึ่งใช่ไหมดิงไห่คู่ปิงไห่ หรือว่าจะเป็นไห่เทียนกับไห่จี้เงี้ย มันก็จะอยู่คู่กันอย่างเงี้ยมัน อีหยังวะนะ อย่างมากนะ คู่ที่แบบว่าคนเขาเล่นแล้วนิยมนะ ก็คือคู่ที่แบบว่ามันดีเลยแล้วกัน ที่เล่นมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วก็คือ เซตนี้ แบบนี้แหละ ลงตัวที่สุดและน่าจะเล่นได้สำหรับจีนนะ เพราะว่าที่เหลือก็แบบ สมมุติว่ามีปืนต่อเงี้ยไม่มี AA ใช่ไหม ไอ้พวกนี้ไม่มี AA ใช่ป่ะ ผมจำไม่ผิด
今度の旅行、ハイテン姉ちゃんへのお土産はどうしようかな。
นี่ไงปืนต่อ ไอ้นี่ก็เหมือนกัน สองคู่นี้ผมจำได้ว่าเป็นปืนต่อ
お伝えしたいことが多いけど、
เนี่ยปืนแล้วก็ต่อ
指揮官の前では。
ต่อมานะฮะ เดี๋ยวผมจะลองจัดทีมของ Eagle Union ให้ดูนะ เรียกมาก่อนแล้วกัน จริงๆผมใช้อยู่ วันนี้โยนออกไปก่อน กองหน้า Eagle Union จริงๆมันมี choice ค่อนข้างเยอะ มันจัดไม่ยาก แต่ว่าทีนี้เรามาดูที่กองหลังกัน คือเราต้องหาตัว core ของชาตินี้ก่อน คือชาติเนี่ย
指揮官は
ตัวที่ผมคิดว่าใกล้เคียงกับคำว่าตัว
リードしてあげる私と
core ที่สุดอะ
リードされちゃう私、
มันคือนิวเจอร์ซีย์
どっちの方が好き？はい、私がじっくり行動でチェックしてあげるから、
ตัวของนิวเจอร์ซีย์มันจะมี skill ที่ buff ให้กับ CV แล้วก็
言葉で答えなくてもいいわよ。
BB ไง ในขณะที่ตัวอื่นมันแบบ
じらされるの好きなんでしょ？
ไม่ buff ทางใดก็ทางหนึ่งอะทางเดียวอะผมก็เลยคิดว่าตัว core ของชาติเนี่ยคือนิวเจอร์ซีย์ แต่ทีนี้พอมันเป็นนิวเจอร์ซีย์อะนิวเจอร์ซีย์มันเป็น UR แล้วมันยังไม่เคย rerun ด้วย ราคามันแพงนั่นแหละ แต่ว่ามันก็มีข้อดีของมันเหมือนกันนะนิวเจอร์ซีย์ตรงที่มันไม่ต้องยืนเป็นเรือธงนะ มันยืนข้างได้นะ และอีก2ลำอะจะเล่นเป็นเรืออะไรก็ได้ของอเมริกาจบเลย อันนี้คือบิวของทีมอเมริกานะ ต่อมาก็อังกฤษนะฮะ อังกฤษเดี๋ยวผมจะลองจัดทีม sample ดูละกัน คืออังกฤษน่ะ ตัวที่ควรจะเป็นตัว core มันคือควีนอลิซาเบธ แต่ว่าควีนอลิซาเบธเป็นตัว core ไม่ได้เว้ย เพราะว่าตัวเองอากากเกินไป ทีนี้ถ้าสมมติว่าผมใช้แวนการ์ดเป็นตัว core นะ ก็จะมีปัญหาอีกแหละ เพราะแวนการ์ดมันเป็นเรือใหม่ไง เพิ่งมา ก็ถ้าให้ผมนำเสนอผมก็คงนำเสนอทีมดั้งเดิมของอังกฤษ เดี๋ยวลองบิวแบบที่บิวง่ายๆก่อน ถ้าบิวง่ายสุดอะฮูดเป็นเรือธง ใครข้างดี วอสไปข้าง ควีนอลิซาเบธใช่ไหมอันนี้คือบิวเก่าดั้งเดิมเลยนะ ของอังกฤษนะ แต่ทีนี้เสร็จปุ๊บ ถ้าเรามีตัวเลือกอื่น แล้วก็มีตัวเลือกอย่าง Duke of York เนี่ย ที่เป็นตัว debuff ใช่ป่ะ เปลี่ยนเข้ามาแทน แล้วก็ฮูดน่ะ ฮูดมันเก่าแล้วไง ถ้าสมมติว่าเรามีเรือลำอื่นเปลี่ยน แล้วก็จะมีพวกอย่างแบบโมนาดอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าใครไม่อยากใช้วอสไปก็เอาวอสไปออกแล้วก็ใส่ ไหนวะ อันนี้นี่ ใส่ฮาวมาแทนอย่างเงี้ย เล่นได้ทีมอังกฤษ แบบนี้ ส่วนเรือบรรทุกเครื่องบินของอังกฤษ จริงๆมัน เล่นเรือบรรทุกเครื่องบินล้วนไม่ได้มั้ง คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ตัวอังกฤษเองอะตัวชาติอังกฤษอะมันไม่มีเรือที่มันบัฟให้กับเรือบรรทุกเครื่องบินไง ไม่มีตัวคอสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าจะเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินของอังกฤษนะ ตัวใหญ่ก็คือเอาเรือบรรทุกเครื่องบินของอังกฤษไปใส่ผสมให้กับทีมอื่น ส่วนกองหน้าใช่ปะ กองหน้าก็หาแท้งมาตัวหนึ่งแล้วก็ จะเป็น CL2 หรือว่า DD2 ก็ได้เล่นได้แล้ว สมมุติแล้วกัน แบบนี้ก็ได้ เป็น CADD CL หรือว่า CA CL DD แบบนี้ก็ได้เล่นได้ สำหรับอังกฤษแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ต่อมานะครับ ญี่ปุ่นนะฮะ ญี่ปุ่นมันจะเป็นชาติที่แบบมันจัดได้หลากหลายและประสิทธิภาพมันดีอ่ะ ก็เดี๋ยวถ้าผมเอาบิวปกติก่อนนะ คือมีนางาโตะเป็นคอใช่ปะ ทีนี้พอนางาโตะเป็นคอปุ๊บ ไอ้สองลำด้านข้างอ่ะ มันมี choice เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมยกตัวอย่างสักทีมก่อน ปุ๊บ อันนี้ meta PVP เก่านะ ปัจจุบันไม่น่าจะเห็นแล้วแหละ ก็จะมี UR เป็นชินาโนะตัวหนึ่ง อันนี้จะแพงหน่อย บิวนี้ สำหรับฟาร์มด่านหลังๆ แบบนี้ก็ไปทีมม็อบได้ หรือว่าจะ ไม่ใช้นางาโตะก็ได้ เอาอามากิยืนธงแล้วก็ไหนวะ ผมหาก่อนตัวฮิวประเทศนี้ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ทีมนี้ผมเคยเล่นเหมือนกัน หรือไม่ก็ใช้ตัวฮิวที่มันดีกว่าหน่อย อย่างริมโฮเงี้ย ส่วนในกรณีเดิมนะ ที่นางาโตะเป็นเรือธงอะ เรือข้างมีให้ช้อปปิ้งเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เอาแบบดั้งเดิมเลยรถ original นี่รถ original <laughs> ถ้าอยากได้แบบเก่งเกมยาวกว่าหน่อยก็แบบนี้ หรือว่าจะเป็นคู่ที่เพิ่งได้ retrofit หลังสุดแบบนี้ก็ได้ เล่นได้ สบายสบายมี choice ให้เลือกสรรเยอะแยะ ขอแค่คุณมีตัว core ที่อยู่ตรงกลางก็พอ ไอ้นั่นอยู่ไหนวะอ๋อนี่ซูรุกะอยู่นี่ ไอ้นี่ผมก็เคยเห็นคนเล่นนะ แบบนี้ ก็เห็นคนเล่น ญี่ปุ่นจะไม่ยากอยู่เรื่องเดียวคือตัวแท้ง คือตัวแท้งของญี่ปุ่นอะ มันจะมีอาซึมะกับจิคุมะ จิคุมะผมไม่อยู่ คืออาซึมะมัน เป็น UR ใช่ปะ เป็นเรือวิจัยอะมันทำกว่าจะทำแปลนเต็มมันก็ใช้เวลาไง ทีนี้ถ้าใช้ลำอื่นที่มันไม่ใช่จิคุมะ ก็ เนี่ย แต่ละลำเนี่ยพวกทาคาโอคาพวกอะไรเงี้ย คือเรือพวกนี้มัน จะว่าไงดีอะมันเป็น CA แต่ว่ามันให้ความรู้สึกไม่ค่อยอึดเท่าชาติอื่นอะมันไม่เหมาะจะมาเล่นแทงอะอาจจะต้องไปยืมแทงของชาติอื่นมา หรือไม่ก็ทำแบบเก่าเลยก็คือเล่นกองเรือต่อไปเลย ก็ สมมุตินะ อายานามิ แบบนี้ก็ได้เล่นได้แล้ว สำหรับญี่ปุ่นนะ แล้วก็ญี่ปุ่นมันจะมีตัวเลือกเยอะ เอ้ยมีแบบหนึ่งญี่ปุ่นเล่น 3CV ได้ ฮาคุริวผมอยู่ไหน แบบนี้เล่นได้ หรือว่าจะไม่ใช่ฮาคุริวแต่เป็น ซึคาคุก็เล่นได้ สบายๆเลยทีมญี่ปุ่น ส่วนเรือหน้าเปลี่ยนนิดเดียว ก็อาจจะใช้เป็นพวกคาซากุโมะที่มี air raid หรือว่าถ้าหาว่าคุณไม่มีคาซากุโมะนะ เรือที่มี air raid ก็จะมี ผมจำได้ว่ามียูกุเระยูกุเระอยู่ไหนเอ่ย ยูกุเระไม่เจอเว้ย น้องแกน่าจะเป็นเรือฟ้า retrofit เป็นม่วงนะ อยู่แถวๆนี้แหละ ก็ไม่เป็นไรแล้วกันอ๋อนี่ไงยูกุเระ หรือถ้าหากคุณไม่ใช่ยูกุเระคุณก็ใช้อาริอาเกะแค่นั้นเอง ง่ายๆถ้าคุณจะเล่นทีม CV มีให้เลือกสรรเยอะแยะเต็มไปหมด ต่อมานะครับ ทีมไอรอนบัตหรือก็คือเยอรมันนะฮะก็ลองเทียบกับทีมญี่ปุ่นเมื่อกี้เห็นว่าเรือมันน้อยกว่าเท่าตัวหนึ่งเลยอะ ก็ทีมไอรอนบัตอะมีตัวคออยู่ แต่ว่าจะใช้ไม่ใช้ก็ได้สมมติว่าใช้แล้วกัน เอาบิทมาร์กมาลงก่อน ไอพวกนี้โยนทิ้งไป แล้วก็ผมหาแท้งมาลงก่อนตัวหนึ่งสมมติเป็นไอเกียนะ ก็ สมมติว่าคุณอยากเล่น 3BB แบบโคตรแพงนะ ใส่ UR ไว้ให้หมดเลย เล่นได้ หรือถ้าหากว่าคุณอยากเล่นถูกกว่านี้ก็ เทียพิษกับไอ้พวกเรือใหม่ที่มาที่หลังพวกนี้น่าจะมีลำที่เล่นได้อยู่ บุญฮิวนี่ผมไม่แน่ใจนะผมยังไม่เห็นคนใช้นะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าคุณอยากเล่นเป็นมีตัวคอแล้วก็ยืนคู่กับ CV ก็กราฟเซปิลินใช่ไหมหรือไม่ก็ปีเตอร์แต่ว่าทีนี้ปีเตอร์ยังไม่เคย rerun อาจจะต้องรอหน่อย หรือถ้าหากคุณไม่เล่นปีเตอร์ก็มีทางเลือกอย่างเรือวิจัยอย่างพาซิวาลอยู่ แบบนี้ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณไม่อยากใช้บิทมาร์คคุณก็แค่เอาบิทมาร์คออกแล้วอาจจะใส่เป็นเฟดดิกก็ได้ แบบนี้ก็เล่นได้เหมือนกันสำหรับไอรอนบัต คือเรือมันน้อยกว่าญี่ปุ่นเท่าตัวหนึ่งแหละแต่ว่ามันโอเคมันจัดได้ ส่วนกองหน้าใช่ปะ กองหน้าไอรอนบัตนะคือจัดง่ายเพราะว่า มันมีแทงเยอะ คุณจะเอาเอเกียไปแทงก็ได้จะเอาปินไอเกนไปแทงคุณจะเอาโลนไปแทงคุณจะเอาโลนมิวไปแทงหรือว่าจะเอาไอ้พวกตระกูลปินทั้งหลายแหล่ไปแทงก็ได้ บูเชอร์เรือใหม่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้ป่ะนะแต่ผมคิดว่าได้ส่วนตัวคิดว่าได้ นะหรือแม้แต่อ้อยเด็กก็ได้ <laughs> และอีก2ลำจะจัดอะไรก็จัดได้ตามสะดวกเลยเพราะว่าแค่มีแท้งก็พอแล้ว ต่อมานะครับต่อมาคืออิตาลีนะอิตาลีมีตัว core คือวิตตอริโอเวเนโตนะ ก็เอาวิตตอริโอลงไปก่อน ทีนี้เสร็จปุ๊บสมมติว่าอยากเล่นเป็นเรือ core ยิงคู่กับ CV นะ อควิล่าอิมเพโล เล่นในเซตเดียว แค่นี้ ส่วนถ้าสมมติว่าไม่อยากใช้อิมเพโลใช่ไหม ก็มีพวกแบบโรมาพวกมาโคโปโล หรือไม่ก็ลิตอริโออยู่แต่ว่าพวกนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เหมือนกัน อารมณ์จะประมาณนี้นะสำหรับทีมอิตาลี ส่วนกองหน้านะครับกองหน้าอิตาลีอ่ะตัวที่มันควรจะเป็นแท้งอ่ะ ก็คือซาร่าหรือไม่ก็โพล่า ส่วนตัวผมเชียร์ซาร่ามากกว่า สมมติว่าผมเอาซาร่ามาวางก่อนนะ ทีนี้อีก2ลำอ่ะตามใจฉัน ก็ลำที่เก่งแน่ๆเลยดูกะเนี่ยเก่ง อยู่ใน Special Ops อยู่ ส่วนคนน้องผมไม่แน่ใจว่าเก่งหรือเปล่า เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปดู tier อีกที ส่วน ปอมเปโอที่ผมจำได้ว่าคุณโฮลี่บอกว่าเก่งนี่น่าจะใช้ได้ ก็คือคุณเอาสมมติคุณเอาซาร่าลงแทงใช่ไหม คุณก็หยิบอะไรก็ได้ไปลงตรงกลางลำหนึ่งแล้วคุณอาจจะเอาเป็นโพล่าไปปิดอยู่หลังสุดก็ได้ อันนี้สมมติ แบบนี้อันนี้น่าจะเล่นได้ ส่วนอันนี้กองหลังอะ ถ้าหากว่าไม่อยากเล่นอิมเพโลก็เอาอิมเพโลออก แค่นั้นเอง แล้วก็ใส่ลำอื่น เข้าไป แค่นี้เล่นได้ ต่อมานะครับ ต่อมาคือกองเรือของโซเวียตนะ เรือโซเวียตใช่ป่ะ ลำที่เหมาะจะยืนธงจะมีอยู่2ลำ ก็คือโซเวียตสกายาทั้ง2ลำอ่ะ เดี๋ยวสมมติว่าผมเลือกมาลำหนึ่งก่อน ทีนี้ลำที่มายืนข้างอ่ะ ถ้าเป็นตอนเนี้ย ลำที่เขาเชียร์กันที่สุดเลยจะเป็นโวก้า โวก้านี่คือ heal ก็ได้ damage ก็ดี แล้วก็อีกลำหนึ่งที่ผมแนะนำนะก็คือลำใหม่เลย ชาคาลอฟ ชาคาลอฟนี่ damage แรงมากถ้าหากว่าเจอกับศัตรูเกราะหนักนะ มาผมเห่าอีกแล้ว เห่าอะไรของมันวะ อาจจะปล่อยไปก่อนแล้วกัน ทีนี้ ถ้าคุณไม่มีชาคาลอฟใช่ไหม ก็อาจจะเอาแบบนี้แหละ หรือไม่ก็แบบนี้เอา เสร็จปุ๊บเรามาดูที่กองหน้าบ้าง กองหน้าชาตินี้จริงๆเก่งๆก็หลายลำนะ เช่นทาร์เคนเคียบ หรือว่าคอนสตาร์ท คือถ้าจะเล่นแท้งอย่างแรกเลย ปกติเราต้องหาตัวแท้งก่อน ถ้าไม่คอนสตาร์ทก็ทาริน สักลำหนึ่ง สมมติว่าไม่มีคอนสตาร์ทแล้วกัน ก็หยิบทารินลงไปก่อนนะ เสร็จแล้วผมก็หาอีก2ลำ ถ้าสมมติว่าผมมีทางทัชเคนทั้งเคียบนะ ผมจะหยิบ2ลำลงไปเลย หรือถ้าผมมีทัชเคนมิว ผมไม่เอาเคียบไป เอาทัชเคนมิวไปก็ได้ ลำอื่นๆก็ ชาปเย็บ ผมจำได้ว่าเคยมีคนบอกผมว่าชาปเย็บเก่ง อาจจะใช้ได้ แล้วก็ในกรณีที่แย่ที่สุดก็คือเอาแอปโรล่าไป แบบนี้เล่นได้นะ ไม่ได้แย่เท่าไหร่ น่าจะมีคนเอาไปเล่นผ่านด่าน 14-4 แล้วมั้ง แต่ผมจำไม่ได้ว่าใช้ตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยไปเช็คอีกทีแล้วกัน น่าจะเป็นก่อนคอนสตาร์กมาอีกนะ ต่อมานะครับ ชาติสุดท้ายนะครับ ก็คือฝรั่งเศส คือฝรั่งเศสมันจะมี2 faction ใช่ป่ะ รวมกันนะ อย่างแรกเลย เราต้องการตัว core ก่อน ตัว core ชาตินี้คือริชลิว จุดถูกแล้ว แล้วสมมติว่าผมใช้ช่องบาทนะ ลำอื่นเคลียร์ไปก่อน ทีนี้อันดับแรกหาตัวแทงก่อน ชาติเนี้ย ตัวแท้งจริงๆจังๆนะไม่ค่อยมี ถ้าจะมีเรือใหม่ แป๊บนึง เรือผมไม่อยู่ สมมติว่าผมใช้เป็นเส้นหลุยแล้วกันนะ เพราะว่าเส้นหลุยนี่แท้งได้ แต่ว่าถามว่ามันอึดเท่ากับแท้งพวกเยอรมันไหมก็คงไม่ ทีนี้สมมุติว่ากองหลังผมอยากเล่น BB 3 ลำ นี้ผมเล่นได้ หรือผมจะใช้กัสกรก็ได้กัสสิกร ก็เล่นได้ หรือถ้าผมไม่อยากใช้กัสกร ในกรณีที่แย่ที่สุดที่ผมอยากเล่น BB 3 ลำ ก็คือดันเคิร์ก ทีนี้สมมุติถ้าเกิดว่าผมเกิดอยากเล่น CV ขึ้นมา CV ฝรั่งเศสใช่ไหมใช้โคตรน้อยเลยเว้ย ก็คือมีจอบอะ จอบต้องอยู่ล่างสุดด้วยถ้าจะเอา torpedo bomber ใช่ไหม ถ้าอยู่ข้างบนน่าจะได้ fighter มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะจอบเพราะนั้นก็เอาไว้ล่างสุดดีสุดแล้ว ทีนี้กองหน้าน่ะ ถ้าหากว่าคุณอยากให้กองหน้าเจ็บน้อยลงเอาโจนออฟอาร์คไป แค่นี้อีกช่องหนึ่งก็ตามใจฉัน ก็ลำที่เก่งๆนะฮะ สำหรับฝรั่งเศสใช่ไหมน่าจะนี่เลย Indomitable ลำที่มาใหม่สุดแล้วรู้สึกว่าเก่งอะมาพร้อมกับจอบอะ เผลอๆเล่นแท้งได้ด้วยนะถ้าจะไม่ผิดแล้วก็ใส่พวกแบบเรือช่วยลด damage อะไปข้างหลังแทน แป๊บหนึ่งนะ แบบนี้น่าจะเล่นได้ หรือก็เอาอย่างนี้ก็ได้ ส่วนถ้าเป็นฝรั่งเศสกับ CV 2ลำนะ มันจัดได้แบบเดียว ก็คือแบบนี้ ซึ่งถามว่ามันดีไหมก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตัวบีนนี่เหมือนจะไม่ค่อยเก่งนะ อันนี้อาจจะต้องไปถามคนอื่น อันนี้ผมไม่แน่น ก็ประมาณเนี้ยฝรั่งเศสจะได้ไม่เยอะเพราะว่าเรือมันก็ใช้น้อยเหมือนกับอิตาลีอ่ะ อันนี้ผมแถมแล้วกัน คือเราจะไม่จัด faction หลักแล้วเราจะไปจัด faction อื่นๆกัน ก็ สมมติเป็นทีมฟาร์มนะ เราต้องการเรือฮิล เราต้องการเรือช่วยเคลียร์ แล้วก็เอาใครอีกดี อีกลำหนึ่งเป็นอะไรก็ได้เพราะว่าเรือเคลียร์เร็วอะมันลงสนามไปหมดแล้ว ถ้าเอาเก่งๆหน่อยก็ จำพวกเรือ meta ก็ได้ ถ้าอยากได้ยิงเร็วๆก็แบบ นี้ย้ายมาวางอย่างนี้ ส่วนกองหน้าก็ มีตัว debuff นะ แล้วก็มีตัวสารพัดประโยชน์ อยากเล่นแทงก็ได้อยากเล่นอะไรก็ได้เปลี่ยนของเอา แล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าหากว่าผมจะเล่นนะ นี่ เอา damage ตอร์ปิโดตัวสุดท้าย แล้วแถมได้ damage เครื่องบินด้วย แบบนี้สบายๆเลยสำหรับทีมเสริม ส่วนถ้าสมมุติว่าจะเล่นเอา damage ล้วน ไม่ต้องเอาตัว support ไป หา damage หนักๆหน่อย จำพวกเรือ meta ก็ได้ ส่วนยามาชิโร่ meta จะบางไปหน่อย อาจจะต้องหาเป็น BB ที่ยืนอึดๆแทน อย่างแบบนี้ก็ได้ ก็คลิปผมคงขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวอย่างการจัดกองเรือบาง faction ผมอาจจะไม่ค่อยแน่นหน่อยนะ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เซียนทุก faction แล้วกัน คือผมเป็นผู้การญี่ปุ่นเก่าเว้ยแต่ว่าปัจจุบันผมเล่นกองเรือผสม ก็ถ้าหากว่าใครมีคำถามอะไรก็มาสอบถามเพิ่มเติมใน Discord ได้นะ ใน Discord ก็จะมีเพื่อนๆหลายคนนะที่เขาแบบเก่งกองเรือชาตินี้ชาตินู้นชาตินั้นอะไรแยกกันอยู่อ่ะ ก็ลองถามเขาดูได้แล้วกัน ส่วนผมเองก็ น่าจะรู้แค่ชาติญี่ปุ่นนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นชาติเก่าที่ตัวเองเคยเล่นไง แล้วหลังๆมาตัวเองเล่นชาติผสมหมดแล้วอะ เอาเป็นว่าหวังว่าจะช่วยอะไรหลายๆคนได้แล้วกันเนาะมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะ ผมจะทิ้งโพสต์ไว้ใน Facebook ไว้รับคำถามตอนวันเสาร์แล้วกัน หรือใครจะเข้ามาบอกคำถามผมใน Discord หรือว่าจะคอมเมนต์บอกข้างล่างใต้คลิปก็ได้ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ